สวัสดีคุณมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน 4 ดาบกลับหัว ส่วนเขาเป็น 3 ดาบ วันนี้ระมัดระวังการทะเลาะกันสำหรับใครที่มีแฟนแล้ว ใครแต่งงานแล้วนะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของความรัก จะเอาความชัดเจนหรืออะไรแบบนี้นะคะ พลังงานขึ้นมาชัดมากๆ not the right time แล้วก็ไพ่ดาบทั้งคู่เนี้ยมีความหมายเหมือนกันสำหรับ 4 ดาบที่กลับหัวมันก็คือไพ่3ดาบเราดีๆนี่เองนะคะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงนะคะควรที่จะแบบว่าปล่อยวางไปก่อนแล้วก็อยู่ใครอยู่มันเนาะรอพลังงานพรุ่งนี้ก่อนนะคะเผื่อว่ามันจะดีขึ้นแล้วค่อยพูดคุยสำหรับใครที่โสดเลยนะคะ หรือว่ามีคนที่เล็งๆอยู่นะคะ วันนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่ดีเช่นกัน ไม่ใช่เวลาของความรักโรแมนติกนะคะ พลังงานขึ้นมาชัดว่า not the right time for romantic feelings นะคะ ดังนั้นคุณควรจะปล่อยนะคะ เวลานี้ให้ผ่านไปก่อน แล้วก็รอดูพลังงานวันต่อๆไปว่ามันจะเอื้ออำนวยไหมที่คุณจะไปเปิดโอกาสให้ใครหรือว่าไปจีบใครนะคะ